สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ATH Channel นะครับผมวันนี้อยู่พี่แฮมนะครับ กับการ Reaction Official Trailer นะครับผมของซีรีส์เรื่อง Last Twilight นะครับผมภาพนายไม่เคยลืมนะครับผมโหพูดเลยว่าตั้งแต่เปิดตัวพี่แล้วเนาะจน GMMTV 2024 เขา part 1เนี่ยเขาเปิดตัวมาแล้วนะครับผมเรื่องนี้ถึงได้ on air นะผมก็รอมานานมาก ตอนเปิดตัวนี่คือว้าวมากว้าวอะไรว้าวที่ผู้กำกับโดยพี่ออฟนะครับผมซึ่งซีรีส์พี่ออฟเนี่ยมันจะดราม่าดาใจนะครับผมแต่มันก็จะเป็นซีรีส์ที่กลมกล่อมดีมีความเข้มข้น มีความหลากมิติในความคิดนะครับผมซึ่งชอบมากๆในผลงานกำกับของพี่ออฟในหลายเรื่องนะครับผมซึ่งคิดว่าเรื่องนี้ก็คงชอบไม่แพ้กัน เพราะแสดงโดยจิมมี่กับซีด้วยนะครับผมซึ่งเราอยากให้สองคนนี้แบบว่าได้เล่นบทคู่กันที่แบบ มีมิติมากขึ้น ความท้าทายของการแสดงมากขึ้น ซึ่งรู้สึกว่าเรื่องนี้มันตอบโจทย์มากๆเพราะอะไร เพราะน้องซีนะครับผมเล่นเป็นนักแบดมินตันที่เป็นนักกีฬานักแบดมินตันเนาะแต่อีก180วันข้างหน้าเนี่ยเขากำลังจะตาบอด พอจะตาบอดเนี่ยเขาก็ได้ไปเจอกับหมอกนะครับผมหมอกเนี่ยก็คือแสดงโดยจิมมี่จิมมี่เป็นเหมือนกับห้องเด็กแบบเด็กช่างไม่เอาไหนอ่ะเด็กที่ไม่เอาถ่านอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ได้รับภารกิจไม่ได้รับภารกิจแล้วได้รับหน้าที่ให้มาดูแลนะครับผมเดย์ก็คือน้องซีในเรื่องนี้แหละที่กำลังจะตาบอดเนี่ยในการดูแลครับผมโดยให้เงินค่าจ้างตอบแทนเนี่ยที่สูงมากจนรู้สึกว่าเฮ้ยปฏิเสธไม่ได้ต้องมาดูแลคนคนนี้แล้วพอดูแลคนคนนี้เนี่ยภารกิจที่เขาได้รับเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการเปลี่ยนชีวิตนะครับผมทั้งตัวเดย์เองแล้วก็ตัวหมอกเองเพราะเดย์กำลังจะมองไม่เห็นและตัวหมอกเองเนี่ยก็คือคนที่มองไม่เห็นอนาคตตัวเองนะครับผมต้องกลับมาช่วยเหลือคนที่มองไม่เห็นจริงๆให้มีชีวิตอยู่ต่อไปอย่างมีความสุขได้หรือเปล่าไม่แน่ใจอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือมันเป็นการเปลี่ยนชีวิตของกันและกันระหว่างตัวหมอกและเดย์เพราะมันเป็นความเป็นบทตรงนี้มาดูน่าสนใจมากตั้งแต่เปิดตัวขึ้นมาแหละว่าคนคนหนึ่งตาบอดอีกคนคนหนึ่งต้องมาอยู่ข้างๆคนที่ตาบอดแล้วความรักที่เกิดจากคนคนหนึ่งเนี่ยที่เหมือนกับว่าเขาไม่เหมือนเดิมตาการมองเห็นไม่เหมือนเดิมกับความรักที่อีกคนคนหนึ่งแบบว่าเหมือนกับได้รู้คุณค่าของความรักได้รู้เรื่องของการมีชีวิตได้รู้คุณค่าของการที่อยู่เพื่อใครบางคนตัวเองมีประโยชน์เพื่อใครบางคนมันเป็นอย่างไรมันน่าสนใจตรงนี้แหละนั่นคือบทที่น่าสนใจระหว่างจิมมี่กับซีนะครับผมทีนี้ก็ต้องมีตัวละครอีกเยอะแยะเลยในเรื่องนี้ที่จะออกมาไม่ว่าจะเป็นน้องน้ำตาลนะครับผมน้องมาร์คนะครับผมน้องดรีมกันนะฮะแล้วรวมถึงน้องฟิล์มโอมนะครับผมแล้วก็เอมมี่ก็อยู่ในเรื่องนี้ด้วยก็ต้องรอดูนะครับว่าเรื่องนี้จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวขอไปดูเป็นตัว Official Trailer ก่อนละกันเพราะว่าเรื่องนี้จะมาแทนหัวใจในสายลมนะครับผมซึ่งจะมาอาทิตย์นี้แล้วก็คิดว่าน่าดูมากๆเดี๋ยวรอดูไปพร้อมๆกันดีกว่านะครับผมกับ Official Trailer Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมคือ Twilight อะครับมันคือแดดพระอาทิตย์ที่กำลังจะตกดินไปมันใกล้เป็นช่วงระหว่างคาบเกี่ยวระหว่างเย็นกับค่ำนะครับผมที่พระอาทิตย์มันอยู่ที่เส้นขอบฟ้าแล้วมันตกไปแล้วแต่แสงมันยังมีความส้มๆเรือๆอยู่เขาเรียกว่า Twilight นะครับผมหรือว่าเรียกว่ายามสนธยานั่นเองยามโพล้เพล้อย่างนี้ดีกว่านะครับผมซึ่งเป็นช่วงเวลาคาบเกี่ยวของเส้นเวลาซึ่งตรงเนี้ยมันเป็นเวลาที่ มันแทนของถ้าพระอาทิตย์เนี่ยมันแทนการมองเห็น Last Twilight มันก็เลยเหมือนกับเป็นการมองเห็นครั้งสุดท้ายแล้วก่อนที่ทุกอย่างจะมืดดับลง ก็เหมาะกับชื่อเรื่องนี้ดีนะครับผมกับภาพนายไม่เคยลืม เพราะว่าเขาจะต้องมองเห็นคนรักของเขาหรือเขาต้องมองเห็นหมอก อยู่ตรงหน้า ก่อนที่ภาพที่เขาค่อยเห็นจะหายไปหายไปหายไปจนกลายเป็นคนที่มองไม่เห็น มันจะเป็นการจำหน้ากันครั้งสุดท้ายก่อนที่จะมองไม่เห็น แต่ความรักมันยังไปต่อได้อย่างไร ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมากๆอ่ะแค่นี้ก็เป็นคำโปรยที่น่าสนใจแล้ว ขอเราไปดูเป็น Official Trailer ดีกว่าว่าจะน่าสนใจขนาดไหนนะฮะกับเรื่องนี้ Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมครับไปเลย
เดย์ เขาเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ คนเคยมั่นใจในตัวเองแบบนั้นน่ะ
เดย์มึงเป็นไร เดย์มึงเป็นไรบอกกูดิ เดย์
พอต้องมาเป็นแบบนี้ใครมันจะกล้าไปข้างนอก
คนหนึ่งอนาคตมองไม่เห็น แต่อีกคน
โดนคดีเลยมา
ชอบแบบความเป็นจิมมี่แบบแสบๆอย่างเงี้ย มองไม่เห็นอนาคต
ตอนนี้หางานประจำทำได้หรือยัง เอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
โอ้เราช่องเต็มละโทษทีนะน้อง
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย สัมภาษณ์ก็คนจะตายห่าไงวะ โทษที ไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวดิ อยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหม
ชอบความแบบหน้าแบบแคระแกรนไม่โกนหนวดหน้าไม่ใสๆ
ปากล่อตีนแบบเนี้ย ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่ คนนี้แหละ
คือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัด การมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20%
คนดูแลคนใหม่ใช่ปะชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอก ผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออกฝีมือคุณใช่ปะ
อ๋อ ผมเคลียร์ให้คุณเองอะ
แล้วที่หลังอะ ห้ามเข้าห้องผมอีก ออกไปจากห้องผม
ไป
ออกไป
งี่เง่าชิบหาย
เออ ใช่ป่ะมึง
กูหมายถึงมึงนั่นแหละ
<laughs> น้ำตาลเล่นเป็นแฟนเก่า
มันเป็นไงหรอ ภาพที่คุณเห็นอะ
ถ้าใกล้ๆเนี่ย ก็พอเห็นลางๆอะ
ใกล้แค่ไหนอะ
คืบหนึ่งอะ ทำไรอะ
ไม่อยากรู้หรอว่าหน้าผมเป็นไง
กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ
มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ
แล้วมึงคิดว่าแม่งง่ายนักเหรอฮะที่กูดูแลมึงเนี่ย
แม่คิดว่าเดย์ดูแลตัวเองไม่ได้หรอคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก เวลาที่ส่องกระจกเราไม่เห็นตัวเองอะ แม่งรู้สึกยังไง
คำว่ารักที่เธอบอกรัก
เดย์ไม่เห็นหรอกว่าสภาพเขาเป็นยังไง เดย์เห็นแค่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่า เดย์เป็นคนพิการ
ก็ในฐานะแฟนเก่า กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้ไง
มึงก็ต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา
กันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะ
เพลงดีอ่ะ
ที่เรารักกัน
ใครร้อง
ภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอที่จำเอาไว้
กูเป็น partner มึงนะเว้ย
เพลงขนลุกมาก
กูไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอก ถ้าไม่ใช่มึงอะ
สวยงาม ฉันจะทำเธอ
พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ย เราไม่ต้องใช้ตามอง เราก็มองเห็นมันได้
ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ ก่อนที่แสงสุดท้ายจะหมด พี่จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์ พี่สัญญา
นี่แหละ ภาพสุดท้ายที่อยากเห็น
ฉันจะจำเธอในใจ
โอ้ยเพลงดี ภาพนายไม่เคยลืมเฮ้ยเพลงดีมากไม่รู้ชื่อเพลงอะไรอ่ะแต่แบบเนื้อเพลงดีมากแล้วแบบมันเหมาะกับฉากที่น้ำตาลอ่ะ เขาเช็ดน้ำตาพอดีอ่ะแล้วเขารู้สึกคือแบบ เพลงทรงพลังมากแล้วเสียงร้องเนี่ยถ้าให้เดานะ น่าจะเป็นวิลเลียมไหมหนึ่งใน LYKN อ่ะ คือรู้สึกว่าน่าจะใช่นะคือมันเป็นแบบเสียงดีมากเสียงดีมากรู้สึกว่าคุ้นๆเสียงน้องอ่ะน่าจะเป็นเสียงน้องนะวิลเลียมร้องเขารู้สึกแบบ เพลงดีมากแล้วอย่าลืมนะครับเพลงเรื่องนี้ยังมี100 ล้านวิวอีกเพลงนะครับ100 ล้านวิวของพี่สแตมซึ่งแบบมันถูกซื้อเป็นเพลงนี้ไปเรียบร้อยแล้วเพราะว่าถ้าใครไปเปิด100 ล้านวิวพี่สแตมตอนนี้มันจะเขียนวงเล็บว่า OST หรือ Original Soundtrack ของเรื่อง Last Twilight นะครับผมเพราะฉะนั้นพูดเลยว่าแค่2เพลงนี้จุกๆแน่นอนอ่ะเพลงคงส่งพลังมากนี่เหมือนน้ำตาจะปริ่มน้ำตาจะปริ่มเพราะว่าได้ยินเสียงเพลง <laughs> เฮ้ยถ้าฟังเพลงเต็มๆมันจะทรงพลังแค่ไหนวะ คือรู้สึกว่า ซีรีส์วายที่ดีตอนเนี้ยมันจะมีหลายๆบริบทหลายๆรูปแบบนะครับผมที่เป็นซีรีส์วายที่ดีไม่ว่าจะเป็นซีรีส์วายที่แบบว่า ตัวบทดีนักแสดงดีเคมีดี แต่อีกอย่างหนึ่งที่เป็นส่วนสำคัญของตัวซีรีส์วายเนี่ยหรือซีรีส์ที่เราเห็นกันเนี่ยก็คือเพลงประกอบนะครับ การที่มี sound ประกอบ original score ที่ดี original song ที่ดีเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ มันดีต่อซีรีส์มากๆเพราะเวลามันมาถึงฉากที่มันสำคัญเนี่ยถ้าได้เพลงที่ดีอ่ะมันจะ boost แล้วมันจะส่ง ให้กับตัวซีรีส์มันดันขึ้นไปอีก มันจะออกมาเป็นถ้ามันได้เนื้อเพลงที่ดีไม่ว่าจะเป็นแบบอย่างเรายกตัวอย่างละกันอย่างเพลงรักแรก ดังรักแรกโคตรลืมยากเนี่ยได้เพลงรักแรกโดยร้องโดยนนทนนท์ไปเนี่ยพอเนื้อเพลงมันส่งในตอนหนังอะมันคือแบบโอ้โหมันแบบพีคมากมันดีมากคือ feel มันแบบนั้นมันถ้าซีรีส์มันได้เพลงที่ดีมาเป็นเพลงประกอบ มาทำให้ตัวซีรีส์มัน ส่งพลังงานออกมาได้ดียิ่งไปอีกจากที่มันดีอยู่แล้วมันจะขยายขึ้นไปอีกนั่นคือผลของการที่มีเพลงที่ดีแล้วสำหรับเรารู้สึกว่าเรายังไม่ได้ฟังเพลงเต็มๆนะแต่เพลงเมื่อกี้มัน boost energy มัน boost ความอยากดูของเราขึ้นมาเยอะมากแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้เรื่องมันมีพลังขึ้นมาเยอะขึ้นมากๆอันนั้นคือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันแบบขนลุก แล้วก็พอมานึกถึงตามว่าถ้าได้ยินเพลง100 ล้านวิวของพี่สแตมมาประกอบด้วยอ่ะมันต้องแบบขนลุกยิ่งกว่านี้อีก ส่วนเรื่องของการแสดงเราจะเห็นฉากหลายๆฉากถูกตัดสลับมารัวๆมากๆมีทั้งฉากดราม่าฉากแบบอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเราคิดว่าพี่ออฟทำเรื่องเนี้ยไม่ได้ขำแน่นอนมันจะมีความสนุกสนานในช่วงแรกๆแหละแต่อย่าลืมว่าธีมของเรื่องเนี่ยมันคือการมองไม่เห็นเพราะฉะนั้นการมองไม่เห็นไม่ขำแน่นอนครับคนคนหนึ่งกำลังจะสูญเสียอวัยวะส่วนหนึ่งของร่างกายไปครับมันไม่ใช่เรื่องที่ทุกคนจะดีใจหรือรื่นเริงถูกไหมฮะ เราไม่เคยคิดแบบนั้นนะเราเลยคิดเขาเคยคิดว่าไม่มีสิ่งหนึ่งก็ไม่เห็นมีประโยชน์อะไรเลยอาจจะตัดบางอย่างออกไปก็ได้แต่เราเคยนิ้วก้อยใช้การไม่ได้แล้วเรารู้สึกว่าไม่มีส่วนไหนของร่างกายเลยที่ไม่สำคัญไม่มีส่วนไหนของร่างกายเลยที่ควรจะไม่มีทุกๆส่วนสำคัญหมดแม้แต่ส่วนที่ไม่คิดว่ามันจะสำคัญ ติ่งหูหายไป เหมือนจะไม่สำคัญนะฮะแต่คุณจะเห็นคนเป็นติ่งหูแหว่งอะหน้าตาคุณก็เปลี่ยนแล้ว ส่วนไหนส่วนหนึ่งที่หายไปขนตาไม่มีคุณก็ดูประหลาดแล้วทุกๆส่วนมีผล ต่อภาพลักษณ์ต่อหลายๆอย่างในชีวิตหมดเหมือนกันแต่นี่คือดวงตานะครับผมดวงตาที่กำลังจะมองไม่เห็น มันคือสิ่งสำคัญสิ่งหนึ่งเลยของประสาทสัมผัสทั้ง5ที่เราจะรับรู้ เมื่อเราสูญเสียสิ่งนั้นไปเท่ากับว่าการใช้ชีวิตของเรามันจะหายไปทันที 25% 20% ถึง 50% มันหายไปทันที เมื่อตาเรามองไม่เห็นเราเคยไป เข้าที่เหมือนกับว่าเป็นเวิร์กช็อปที่เป็นเหมือน blind อะครับ blind test ซึ่งเหมือนกับว่าทุกอย่างจะถูกปิดตาเหมือนคนเป็นคนผู้พิการทางสายตาถูกปิดดำมืดหมด แล้วก็ลองเดินเข้าไปอยู่ในห้องนั้นทุกๆอย่างอะมันคือวันแรกที่เรา มาอาจต้องยอมรับก่อนว่าคนพิการทางสายตาเขาก็ตาบอดอาจจะแบบว่ามีเขามองไม่เห็นมานานแล้วแล้วเขาจะมีการปรับตัวคุ้นชินเขาสามารถใช้ชีวิตได้ประมาณหนึ่งเกือบปกติแล้วแต่ถามว่าปกติไหมก็ไม่ปกติ 100% อยู่แล้วแต่สำหรับเราที่แบบเจอความเป็นแบบมองไม่เห็นวันแรกอะ เหมือนกับเราคนเป็นคนแบบที่แบบมองไม่เห็นวันแรกอะทุกอย่างมันไม่เหมือนเดิมเลยนะฮะเราต้องเปิดประสาทรับรู้อีก4สัมผัสที่เหลืออย่างแบบเต็มที่มากๆไม่ว่าจะเป็นการได้ยินการได้กลิ่นการพูดเสียงต่างๆมันต้องเอามาใช้หมดเลยซึ่งเราไม่เคยเปิดประสาทสัมผัสเหล่านั้นขึ้นมา มันทำให้เรารู้สึกพอเราตามองไม่เห็นเนี่ยทุกๆอย่างมันไม่เหมือนเดิมอีกเลยโลกมันเปลี่ยนไปทั้งใบนะฮะความรู้สึกเลยเราเข้าใจมากๆว่ามันเป็นอะไรที่แบบ ไม่ได้ง่ายสำหรับคนที่กำลังจะสูญเสียทางสายตาไปเพราะฉะนั้นมันจะมีหลายอย่างที่มันเป็นประเด็นที่เอามาพูดคุยกันได้เป็นประเด็นที่มันเป็นเรื่องของความแบบความรู้สึกของตัวละครจะนึกถึงเรื่องนึงคือ Me Before You ที่พระเอกจะนั่งรถเข็นเหมือนกันแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนกับพิการครึ่งร่างนะครับผมแล้วก็ ใช้ชีวิตต่อไปแบบว่าไม่ชอบไม่โอเคแล้วก็ได้นางเอกเป็นคนดูแลมี feeling คล้ายๆแบบนั้นอยู่แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบหมอกเข้ามาดูแลแล้วความเป็นหมอกคือ เราเห็นว่าเขาจะมีบทที่เขาจะไปเจอกับกันนะครับในเรื่องชื่อว่าพี่อ้น ซึ่งในเรื่องเนี่ยเขาจะเป็นคนพิการทางสายตาเหมือนกันแล้วก็อาจจะเป็นคนที่พิการมาก่อน แล้วก็จะเป็นคนที่คอยให้คำปรึกษากับเดย์ที่กำลังจะพิการเหมือนกันทางสายตา ซึ่ง จริงๆคนจริงๆเพิ่งรับทราบมาบางคนเขาแบบว่าผู้พิการทางสายตาเขาไม่อยากให้เรียกเราเขาว่าเป็นคนพิการนะครับผมอยากให้เรียกว่าคนที่แบบว่า มองไม่คนที่แบบมองไม่เห็นหรือคนที่แบบว่าสายตาใช้การไม่ได้ปกติแบบนั้นมากกว่าแต่สำหรับเราคือโอเคขอใช้ว่าพิการไปก่อนนะครับเพื่อจะให้ง่ายต่อการสื่อสารนะฮะทีนี้เนี่ย คุณในคุณอ้นในเรื่องเนี่ยเขาจะแบบเป็นคนที่แบบว่าคอยเป็นคนไกด์ว่าคนถ้าจะเป็นคนพิการทางสายตาเนี่ยต้องทำตัวยังไงนู่นนี่นั่นนะครับผมทำให้ตัวของหมอเองต้องไปศึกษาว่า ทำยังไงต้องดูแลคนเหล่านี้ยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่า มันมีความบางอย่างที่พอคนคนหนึ่งรู้สึกชอบคนคนหนึ่งขึ้นมาคนหนึ่งรู้สึกเกลียดคนคนหนึ่งขึ้นมามันจะมากกว่าการแค่ดูแลเป็นเหมือนพยาบาลผู้รักษาผู้ดูแลแล้วมันจะมีความใส่ใจมากขึ้นเราจะเห็น detail เล็กๆน้อยๆผ่านตัวอย่างนะครับที่แบบว่าห้องมันสกปรกมันรกก็อยากจัดให้มันสะอาดขึ้นอะไรที่ไม่ปลอดภัยต่อคนที่มองไม่เห็นก็จะจัดให้มันเรียบร้อยจะประคับประคองจะป้องกันไม่ให้เขาอ่ะเกิดอุบัติเหตุจากการที่เขามองไม่เห็น กิมมิคของมันที่น่าสนใจคือเขามองเห็นในระยะ1คืบ ก็คือการมองเห็นเหลือแค่ 20% ก็คือประมาณเหลือ1คืบถูกป่ะครับเท่ากับว่ามันจะต้องมี moment ของการที่เราเห็นคนในระยะแบบนี้ใกล้ๆแล้วมันแบบ มันหวานอยู่นะเอาดีๆมันไม่ได้แบบมันไม่ใช่แบบว่ามันก็คือมันเหมือนกับเป็นเรื่องโจ๊กอย่างหนึ่งที่เรากำลังรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ตลกนะเว้ยกับการที่คนมองไม่เห็นแต่ใน moment ของความไม่ตลกตรงนั้นเนี่ยมันมีความหวานที่เข้ามาแทรกอยู่ได้อะมันเป็นความหวานโรแมนติกที่เพิ่มเข้ามาได้ต้องยอมรับว่าพี่ออฟอะเก่งอะไรแบบนี้มากในการทำให้เรื่องแบบว่าความเจ็บปวดความดราม่าใดใจกลายเป็นเรื่องโรแมนติกได้เขาเก่งก็ต้องยอมรับว่าพอมีซีนแบบนี้ขึ้นมามันก็ว้าวเหมือนกันแล้วมันทำให้รู้สึกว่ามันทำให้ตัวของซีรีส์อะมันแบบ ความมีมิติของคู่เนี่ยระหว่างจิมมี่กับซีมันดูมีอะไรน่าสนใจมากยิ่งขึ้นว่าความรักของตัวละครอ่ะมันจะดำเนินไปแบบไหนมันจะหวานได้แบบไหนกับการที่มองไม่เห็นและอีกคนหนึ่งเข้าไปดูแลเขาจะเขียนบทยังไงให้มันดูโรแมนติกมากขึ้นแล้วคนดูก็อินกับบริบทเหล่านั้นที่เราไม่ใช่มองแค่ว่าตัวจิมมี่เป็นแค่พยาบาลผู้ดูแล ตัวของซีแต่ให้มองถึงการที่ว่าสองคนนี้คือคนรักกันที่คนคนหนึ่งอ่ะกำลังจะดูแลแฟนของตัวเองที่กำลังจะตาบอด เขาจะทำยังไงให้มันสื่อสารแบบนั้นให้คนดูรับรู้ได้แบบนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายไอ้ตรงนี้คือสิ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยมันท้าทายมากๆในการเล่าเรื่องนะฮะเพราะว่ามันจะก้ำกึ่งระหว่างเรากำลังดู อัตชีวประวัติของน้องเดย์ที่กำลังจะเป็นผู้พิการทางสายตาแล้วก็มีพยาบาลหนุ่มมาดูแล แล้วก็จะเห็นเป็นความแบบเป็นเรื่องสารคดีไปแบบนั้นแต่ถ้าสมมุติว่าเขาสามารถปรับอะไรบางอย่างได้ให้ที่เราเห็นตรงหน้าตรงเนี้ยมันเป็น พระเอก กำลังดูแล ตัวละครพระเอกอีกคนหนึ่ง สองคนกำลังดูแลกันและกันความอบอุ่นที่มันเกิดขึ้นจากสองคนคนคนหนึ่งที่อยากจะแบบดูแลอีกคนหนึ่งไปทั้งชีวิตมันจะใส่ element ที่มันต่างกันตรงนี้คือความน่าสนใจว่าเขาจะทำยังไงให้เราแบบมองภาพแบบนั้นเหมือนกับที่ตัวละครเห็นในหมู่ความรัก ตรงนี้คือสิ่งที่น่าสนใจมันต้อง boost ด้วยความ element หลายๆอย่างว่าจะเป็นความดราม่าดาใจบท ความดราม่าต่างๆที่จะเกิดขึ้นของสองตัวละคร ปมหลังของตัวละครเป้าหมายของตัวละครเราจะเห็นว่าเดย์ไม่สามารถจะเป็นนักแบดได้อีกแล้วแล้วเขาก็จะมีเพื่อนของเขานะครับเพื่อนของเขาก็เล่นโดยน้องโอมนะครับผมในบทของออกัสก็จะเป็นแบบคู่แบดมินตันด้วยกันเนาะจะมีฉากที่เหมือนกับแบบเขาบอกว่าฉันคงคู่กับใครอีกไม่ได้แล้วฉันต้องคู่กับเธอคนเดียวอะไรเงี้ยเพราะเธอคือคู่ของฉัน มันแบบเราว่าฉากนั้นก็จะร้องไห้อีกอะความรู้สึกคือแบบมันมีความแบบคนที่จะเดินทางฝันไปเป็นเป้าหมายไปเป็นนักแบดทีมชาติคว้าแชมป์มาด้วยกันแต่กลับมาคู่หูของเราอ่ะดันเป็นนักแบดไม่ได้แล้วอ่ะมันไม่ใช่ล้มหรือพังทลายแค่คนที่เป็นนักแบดนะครับ แต่อีกคนหนึ่งที่เป็นคู่ของเราชีวิตก็อนาคตมันก็ล้มลงไปด้วยเพราะการที่จะหาคู่รู้ใจอ่ะมันไม่ได้หาง่ายๆเท่ากับอนาคตการตีแบดของเขาเพื่อจะแบบเป็นเยาวชนคู่หรือทีมชาติคู่อ่ะมันเป็นแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วต้องเป็นนักแบดเดี่ยวอ่ะ ซึ่งมันอาจจะแบบมันการตีแบดคู่กับตีแบดเดี่ยวไม่เหมือนกันนะฮะการซ้อมไม่เหมือนกัน ความชำนาญความเก่งก็แตกต่างกันเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้เพื่อนของเขาเสียโอกาสไปเหมือนกันในการจะเป็นนักแบดซึ่งได้รางวัลหรือได้โล่ได้เกียรติคุณได้เหรียญมาตรงนี้แหละคือสิ่งสำคัญว่า คนที่เป็นตัวเดย์นอกจากมันจะเฟลกับตัวเองแล้วอะมันอาจจะรู้สึกผิดต่อเพื่อนมันด้วยที่ทำให้เพื่อนมันไม่สำเร็จ เป้าหมายในชีวิตของเขา เนี่ยมันแบบแค่นี้ก็รู้สึกว่าคิดตามมันก็แบบเฮ้ยมันหนักนะเว้ยอย่างหนึ่งคนที่หนักอีกคนนึงคืออะไรแม่และน้องชายน้องชายเล่นโดยน้องมาร์คนะครับผมในบทของไนท์ ชื่อเนาะ Day กับ Night เนาะคนนึงกลางวันคนนึงกลางคืน ก็เขาใช้ชื่อได้เหมาะสมมากๆ เพราะว่าชื่อเรื่องก็ Last Twilight เนาะ Day มันคือกลางวัน แต่มันคือกลางวันที่กำลังจะสิ้นสุดลงแล้ว คือมองไม่เห็นแล้ว แล้วก็ เปลี่ยนเป็น Night ที่เป็นตอนกลางคืน เพราะฉะนั้น Night คือตัวแทนของอีกด้านหนึ่งของ Day ก็คือคนที่คอยจะประคับประคองพี่ตัวเองในอีกมุมหนึ่ง เป็นคนที่คอยดูแลพี่ชายในยามที่ลำบาก ครอบครัวคือสิ่งสำคัญ เรารู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือบทที่น่าสนใจมากๆ เพราะว่า มันเหมือนเป็นขั้วตรงข้ามกันที่ Day กับ Night ไม่มีวันได้มาเจอกัน แต่วันเนี้ย Day กำลังจะกลายเป็น Night แล้วนะ Day กำลังจะมองไม่เห็นแล้ว ในมุมของ Night ก็คือคนที่จะคอยประคองพี่ชายในอีกด้านหนึ่งให้ Day ยังมีชีวิตอยู่ต่อไปได้แบบมีความสุข ชื่อมันก็น่าสนใจมากๆแล้วมันเป็นบทของน้องชายด้วย รวมถึงกับ อีกหลาย ๆ ตัวละครนะครับผมที่น่าสนใจมากๆ อย่างตัวของน้ำตาลเองเนี่ยที่ได้เป็นแฟนเก่านะครับผมของตัวของหมอก ซึ่งน้ำตาลเองเนี่ยก็คือแบบ เรารู้สึกว่าตัวละครตัวนี้เอาเป็นน้ำตาลมาเล่นเนี่ยมันไม่ธรรมดา เพราะมันต้องมีคำพูดอะไรที่มันเด็ดๆที่มาจากแฟนเก่า รวมถึงคำปรึกษาอะไรบางอย่าง รวมถึงมันต้องมีความดราม่าอะไรบางอย่างที่มันเกี่ยวข้องกับประวัติย้อนหลังของตัวหมอกด้วย หมอกทำอะไรมาทำไมหมอกถึงเป็นนักเลง เขาเป็นนักเลงแต่เดิมหรือเปล่า เป็นคนนิสัยไม่ดีแต่แรกหรือเปล่า หรือจริงๆแล้วมันมีปูมหลังอะไรบางอย่างที่มันเป็นปมด้อยของเขาที่เราจะไปแคะไปเกาในบทตัวละครอีกทีหนึ่ง อีกคนหนึ่งที่อยากจะพูดถึงก็คือฟิล์มนะครับผมฟิล์มเนี่ยเป็นแบบเป็นเพื่อนสนิทเนาะอาจจะเป็นผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนสนิทของตัวเดย์ซึ่งน้องฟิล์มในเรื่องเนี่ยเขาชื่อว่าจีนะครับผมซึ่งคนนั้นเนี่ยเขาก็จะแบบเป็นเพื่อนสนิทแล้วก็จะมีเสียงของเขาที่ออกมาว่า ถ้าชอบเขาอ่ะ ก็ไปลองดูสิว่ารู้สึกยังไงกับเขาไปเอาให้เห็นว่ารู้สึกยังไงกับเขาซึ่งเรารู้สึกว่าน่าจะเป็นเพื่อนที่คอยให้คำปรึกษาเรื่องความรักนะ ใน part ของน้องชายก็เรื่องนึงถูกปะใน part ของเพื่อนผู้หญิงก็อีกเรื่องนึงก็ถือว่าเป็นตัวละครตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆที่จะเข้ามาประคับประคองตัวของเดย์ซึ่งต้องยอมรับว่าตัวละครฝั่งเดย์เยอะมากเราจะเห็นว่ามีทั้งน้องฟิล์มนะฮะน้องมาร์คน้องโอมนะครับผมโหตัวละครฝั่งเดย์เยอะพอสมควรเลยมีคุณแม่ด้วยตัวละครฝั่งของหมอเนี่ยมีคนเดียวคือน้ำตาลนะครับผมอ่ะก็ลองรอดูแล้วแหละว่าซีรีส์มันจะออกมาเป็นแบบไหนแต่เราบอกเลยว่า พอมันเป็นกิมมิคแบบเนี้ยมันทำให้เสียน้ำตาได้ง่ายๆเลยแล้วบวกกับเพลงอีกคือแบบทรงพลังมาก พูดเลยว่าเรื่องนี้ฉันร้องไห้แน่ๆเลยอ่ะฉันเป็นแบบฉันแบบเสียสติกับอะไรแบบนี้ด้วยอ่ะโอ้กับคนที่แบบว่าแบบเหมือนกับ จะสูญเสียอะไรบางอย่างไปอ่ะในชีวิตอ่ะแล้วมันต้องแบบว่ามันเป็นนาทีสุดท้ายมันเป็นจังหวะสุดท้ายมันเป็น moment สุดท้ายอะไรแบบเนี้ยมันแบบ touch ใจฉันง่ายมากฉันร้องไห้แน่นอนแล้ว ก็ลุ้นแล้วกันว่าการแสดงของเราหวังว่าการแสดงของจิมมี่ซีจะพัฒนาขึ้นมาแบบมาเยอะมากแล้วเพราะรู้สึกว่า2คนเนี่ยมันมีการแสดงที่แต่ละเรื่องที่เขาเล่นมามันมีการแสดงที่พัฒนาขึ้นเรื่อยๆเรารู้สึกว่าถ้าเรื่องนี้เขาแสดงการพัฒนาขึ้นมาอีกนะเขาต้องเล่นบทดราม่าได้แบบสุดๆจากเมื่อกี้ที่เห็นใน trailer คือแบบเฮ้ย มันมีบางอย่างบางซีนที่มันทรงพลังมากๆอยู่นะ ก็รอดูนะครับว่าจะเป็นยังไงทำให้เรารู้สึกว่าอินไปกับการแสดงของเขาได้หรือเปล่า เพราะว่าพอมันเรื่องแบบเนี้ยการแสดงมีผลเยอะมากๆ เพราะว่ามันเป็นการโฟกัสที่ดวงตาเยอะ โฟกัสที่สายตาเยอะ โฟกัสที่การเล่น การพูดการจา acting หลาย ๆ อย่างเยอะ ภาษากายเยอะ เพราะฉะนั้นเราคิดว่ามันน่าจะแบบว่าถ้าน้องๆแสดงแบบดีขึ้นมาอีกนะ มันคงจะแบบทรงพลังขึ้นไปอีกแน่นอนเลย แล้วอย่าลืมว่าน้องซีเองเนี่ยเป็นคนที่การแสดงสายตาดี เขาก็เป็นคนมีพรสวรรค์เรื่องการใช้สายตา เขาสายตาการแสดงของเขาจะแบบมันจะเหมือนมีอะไรอยู่ในดวงตาเขาอะเพราะฉะนั้นน่ะ พอเขาเล่นเรื่องเนี่ยความพีคคืออะไร ความพีคคือดวงตาเขาต้องว่างเปล่าถูกปะมันมองเห็นไม่ชัด มันต้องมีการเพ่งมอง แต่อีกในหนึ่งเขาก็ต้องอารมณ์มันยังมีอยู่ คนมันยังแสดงอารมณ์ได้อยู่ มันอารมณ์มันจะออกมาทางสายตา ที่เราเห็น มันก็ทำให้เราอ่ะมันจะโฟกัสที่ตาของซีเยอะมากๆในเรื่อง เพราะเขาจะแบบเรื่องของการแบบตามองไม่เห็นถูกไหมพอเรายิ่งโฟกัสตาเยอะเท่ากับว่าถ้าตาเขาแสดงอารมณ์ออกมาไม่ดี แสดงสิ่งความรู้สึกออกมาได้ไม่ได้อ่ะ คนดูเห็นทันที แต่เราเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันคือตัวเขาจริงๆ เพราะตัวเขาเป็นคนที่มีสายตามีเสน่ห์มากๆ แล้วเราจะเชื่อว่าทุกคนจะหลงรักในดวงตาของน้องซีแน่นอน อ่ะเดี๋ยวขอไปดู trailer อีกรอบหนึ่งละกันนะครับผมก่อนที่จะจากกันกับเรื่อง Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมอ่ะไปดูกันดีกว่า
เดย์
เมื่อกี้มัวแต่โฟกัสเพลงไม่ได้ตั้งใจดูเลย
พ่อเคยเป็นนักกีฬาทีมชาติ
คือแบบเก็บรายละเอียดไปหมด
คนเคยมั่นใจในตัวเองแบบนั้นน่ะ
เจมึงเป็นไร เจ เจมึงเป็นไรบอกกูดิเจ
พอต้องมาเป็นแบบนี้ใครมันจะกล้าไปข้างนอก
โดนคดีเลยมา ตอนนี้หางานประจำทำได้หรือยัง
เอาไว้เดี๋ยวพี่ติดต่อไปนะ
กูเราช่องเต็มละโทษทีนะน้อง
เฮ้ยคุณ
เฮ้ย สัมภาษณ์ก็คงจะตายห่าไงวะ
ชอบความเป็นหน้าเหมือนกลางๆเหมือนแบบคนไม่ค่อยดูแลผิวหน้าตัวเองอะ
โทษที ไม่คิดว่าจะเป็นงานแบบเนี้ย
เอ้ยเดี๋ยวดิ อยู่สัมภาษณ์ต่ออีกสักหน่อยเนี่ยคงไม่ตายใช่ไหม
ปากล่อตีแบบนี้ ได้ใช้เงินหาหมออีกเยอะ
ไม่ต้องสัมภาษณ์แล้วแม่คนนี้แหละ
คือเรากำลังหาคนดูแลเดย์อะเดย์เขามองเห็นไม่ชัด การมองเห็นของเขาเหลือแค่ 20%
คนดูแลคนใหม่ใช่ปะ ชื่ออะไรนะ
ชื่อหมอกผมให้เวลาไม่เกินอาทิตย์อะเดี๋ยวก็ออกฝีมือคุณใช่ปะ
อ๋อผมเคลียร์ให้คุณเองอะ
แล้วทีหลังอะ ห้ามเข้าของผมอีก
คือหมอจิมอะหมอก็เล่นบทแสบๆแบบเนี้ยน่ารักดี
ออกไปจากห้องผม ออกไป
งี่เง่าชิบหาย
เออใช่ป่ะมึง
กูหมายถึงมึงนั่นแหละ
มันเป็นไงหรอภาพที่คุณเห็นอะ
ถ้าใกล้ๆเนี่ยก็พอเห็นลางๆอะ
ใกล้แค่ไหนอะ
คืบหนึ่งอะ ทำไรอะ
ไม่อยากรู้หรอว่าหน้าผมเป็นไง
กระจกตาของคนไข้แย่ลงกว่าครั้งล่าสุดที่มาตรวจนะครับ คนไข้อาจจะมองไม่เห็นไปตลอดชีวิตครับ
ไม่เป็นไร ฉันก็แค่
มันน่ากลัวนะเว้ย เวลาที่เราโดนมองว่า ไม่ปกติอะ
แล้วมึงคิดว่าแม่งง่ายนักเหรอฮะที่กูดูแลมึงเนี่ย
ไม่คิดว่าเดย์ดูแลตัวเองไม่ได้หรอคุณแม่งก็ไม่มีวันเข้าใจหรอก เวลาที่ส่องกระจกเราไม่เห็นตัวเองอะ แม่งรู้สึกยังไง
คำว่ารักที่เธอบอกรัก
เดย์ไม่เห็นหรอกว่าสภาพเขาเป็นยังไง เดย์เห็นแค่ที่ผ่านมาเนี่ย เขาเป็นคนเดียวที่ไม่สงสารเดย์ไม่ได้ทำให้เดย์รู้สึกว่า เดย์เป็นคนพิการ
ก็ในฐานะแฟนเก่า กูอิจฉาน้องเดย์อิจฉาที่เขาทำให้มึงยิ้มได้ไง
มึงต้องถามตัวเองสิว่ามึงคิดยังไงกับพี่เขา
กันแค่ไหน ภาพสุดท้ายที่ฉันจะจำคือภาพที่เรารักกันภาพสุดท้ายคือตอนที่เธอมองมาในดวงตาฉันภาพของเธอที่จำไว้
กูเป็น partner มึงนะเว้ย กูก็ไม่ได้อยากจะคู่ใครหรอก ถ้าไม่ใช่มึงอะ
ฉันจะจำเธอ
พี่รู้ไหม ผมเพิ่งจะเข้าใจเนี่ย บางอย่างเนี่ยเราไม่ต้องใช้ตามอง เราก็มองเห็นมันได้
ใช่ บางอย่างมันก็ต้องใช้หัวใจรับรู้ ก่อนที่แสงสุดท้ายจะหมด
พี่จะไม่มีวันปล่อยมือเดย์ พี่สัญญา
นี่แหละ ภาพสุดท้ายที่อยากเห็น
ฉันจะจำเธอในใจ
ดีอะ <laughs> โอเคเห็นภาพเลยอะความรู้สึกคือแบบ มันจะต้องมีแบบว่า พาไปเห็นทุกอย่างก่อนที่จะมองไม่เห็นอีกครั้งอะมีแน่นอน feel แบบเธอยังไม่เคยเห็นอะไรบ้างฉันจะพาเธอไปเห็นเธอยังไม่เคยไปที่ไหนบ้างฉันจะพาเธอไปดูฉันจะพาเธอไปเล่าให้ฟังว่าที่นั่นมีอะไรที่นี่มีอะไรไอ้ที่เธอไม่เคยเห็นฉันจะพาไปให้หมด มันดีมากนะ อีกอย่างหนึ่งคือหมอจิมปกติเขาหน้าใสมากนะ ตอนนั้นเจอตัวจริงก็หน้าใสมาก เรื่องนี้เขาตั้งใจมีสิวให้มันดูแบบว่ามีความแบบว่า <laughs> เป็นแบบว่าเด็กแบบว่าเด็กช่างหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะครับผมหรือว่ามีการแต่งเติมหน้าไม่แน่ใจต้องรอดูนะครับว่าต้องรอดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งแต่เราจะเห็นว่ามีบทไนท์ที่แบบว่าตวาดพี่ชายขึ้นมานิดนึงเห็นปะมันก็เรารู้สึกว่าเนี่ยบทไนท์คือบทสำคัญรู้สึกว่าเรื่องอ่ะมันจะเป็นเกี่ยวกับครอบครัวด้วยเกี่ยวกับว่า ความแบบ การปรับตัวเข้าสู่โลกของคนที่มองไม่เห็นด้วยนะครับผมมันใช้การปรับตัวที่ มันใช้พลังเยอะครับ ชอบประโยคนึงที่เมื่อกี้สะดุดขึ้นมาคือเขาบอกว่าคนที่เขาพิการเขาไม่อยากให้รู้สึกว่าตัวเองพิการหรอกแล้วคนคนเนี้ย พี่หมอกเนี่ยเขาทำให้ผมรู้สึกว่าผมมีค่าทำให้ผมยิ้มได้ทำให้ผมรู้สึกว่าเขาไม่เคยมองผมเป็นคนพิการเลยเขามองผมเป็นคนคนหนึ่ง อันนี้คือกิมมิคสำคัญมากๆแล้วรู้สึกว่าเท่ากับเรื่องนี้ทำการบ้านกับคนพิการได้ดีมากๆเขาทำการบ้านมาว่าคนพิการรู้สึกแบบไหนคิดแบบไหนแล้วเขาถ่ายทอดมาได้เป็นแบบนั้นเพราะว่าเรารู้สึกว่าคนบางคนเขาไม่ต้องการรู้สึกว่าเราไม่ปกติเราเป็นคนปกติคนหนึ่งเราไม่ชอบการถูกมองว่าเราไม่ปกติเพราะฉะนั้นเราจะทำทุกอย่างให้รู้สึกว่าเราเป็นคนปกติที่สุด อันนั้นคือหัวใจนะครับผมที่เขาต้องการสื่อออกมาแล้วตัวละครอย่างหมอกเองคือคนที่จะเป็นคนที่ทำให้ตัวของเดย์รู้สึกได้แบบนั้นเลยกลายเป็นคนสำคัญในใจขึ้นมา รอดูแล้วกันครับผมพูดแค่นี้เรื่องนี้ ฉันตายแน่ๆเลย อ่ะฝากไว้ด้วยครับผมกับซีรีส์เรื่องนี้นะครับภาพจำไม่เคยลืมครับมากันแล้วนะครับศุกร์นี้นะครับทุกคืนวันศุกร์นะครับผมเวลา 20:30 นทาง GMM25 นะครับผมก็ย้อนหลังนะฮะทาง YouTube ของ GMMTV นะครับผมก็หวังว่าทุกคนจะแบบ ไปรับชมกันนะครับผมก็ย้อนหลังทั่วโลกเลยวันนี้แบบไม่ได้ลง stream ด้วยนะครับลงที่ GMMTV เลยก็เดี๋ยวค่อยมาวิเคราะห์กันละกันว่าตอนดูแล้วเป็นยังไงบ้างเพราะทุกคนคงได้ดูเต็มๆกันใน GMMTV YouTube อยู่แล้วก็เดี๋ยวเรามาวิเคราะห์กันดีกว่าว่าเรื่องนี้มันยังไงชอบฉากนงฉากไหนกันตอนที่ซีรีส์ on แล้วนะครับผมก็วันศุกร์นี้เสาร์นี้เจอกันนะครับผมกับการ Reaction EP ที่ 1 Last Twilight ภาพนายไม่เคยลืมโอเคแล้วก็คงได้ฟังเพลงเต็มๆแล้วแหละคงจะรู้แล้วว่าชื่อเพลงชื่ออะไรใครเป็นคนร้องยังไงก็วิลเลียมอ่ะเราเริ่มมั่นใจแล้วฟัง2รอบคิดว่าวิลเลียมแน่นอน กลัวหน้าแตกมากเลยกลัวไม่ใช่ วิลเลียมฉันเชื่อว่าวิลเลียมโอเค <laughs> โอเควันนี้ไปก่อนนะครับขอบคุณอีกครั้งไปแล้วบ๊ายบายฝากไปด้วยนะครับผมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามที่เสียงทาง YouTube Instagram Twitter แล้วก็ Facebook ไปละบ๊ายบายครับ